สวัสดีครับ วันนี้มาพูดเรื่องโควิด 2019 นะครับ โควิด 2019 นะครับ บอกว่าน่ากลัวไหม ก็น่ากลัว แต่เราอย่าไปวิตกกังวลเกินไป กลัวจนเกินเหตุ จะทำให้เราเป็นบ้าก่อนที่จะเป็นโควิดนะครับ ทำให้เราเป็นบ้า ฝากถึงทุกๆคนนะครับ ที่กลัว ใครก็กลัวครับทุกคน ผมก็กลัว กลัวติด แต่ว่าผมก็ออกจากบ้านก็ดูแลตัวเองแค่นั้นแหละครับ ปิดจมูก ปิดอะไรให้เรียบร้อย ไม่ไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ สถานบันเทิงอะไรผมก็ไม่ไป ปกติผมก็ไม่ไปเที่ยวอยู่แล้ว ก็อยู่แต่ในบ้านนะครับ ทำงานในบ้านทำงาน ไปตลาดก็พยายามอยู่แต่ในห้อง ไปอยู่แต่ไม่ไป ไม่ต้องไม่ไปเที่ยวอะไรยังไง ที่ไหนอะไรยังไง ก็ไม่ไปนะครับ อยู่แต่ในบ้าน นอนดูทีวี พักผ่อน ถึงเวลาทำงานก็ไปทำงาน แค่นั้นแหละครับ กลับมาก็ล้างมือ ก็ล้างมือบ่อยๆ แค่นั้นแหละ ไม่ต้องถึงขั้นที่ว่าต้องฉีดแอลกอฮอล์ทุก 5 นาที 5 นาที ก่อนที่มันจะเป็นโควิดตาย มันจะเป็นบ้าซะก่อน ผมว่านะครับ ท่านให้ทุกคนอย่าไปวิตกกังวลเกินไป อย่าไปกลัวเกินไป อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันเกิดครับ ตามเวรตามกรรม ก่อนที่จะให้คนอื่นช่วยนะครับ ก็ช่วยตัวเองก่อนนะครับ อย่าไปหวังพึ่งรัฐบาลนะครับ เพราะรัฐบาลมันช่วยอะไรเราไม่ได้ แม้แต่รัฐบาลเองเขาจะช่วยตัวเองรอดหรือเปล่านะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยครับ วันนี้สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ